สวัสดีครับ ผมนายวรพงษ์พงษ์พิทักษ์นะครับ ครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินนะครับ โรงเรียนเราอยู่ตรงถนนพระราม 3นะครับ สถานี BRT เจริญราษฎร์ วันนี้ ครูเก่งจะมาสอนเทคนิคการทำข้อสอบ HSK ในภาคการอ่านนะครับ ในส่วนของเติมคำลงในช่องว่างครับ ข้อสอบจะมี 5 ข้อนะครับครูเก่งจะทำคลิปวิดีโอคลิปละ 1 ข้อนะครับ เพื่อไม่ให้คลิปของเรานั้นยาวเกินไป เทคนิคการทำข้อสอบชุดนี้นะครับ อันดับแรกต้องมาดูก่อนนะครับ ว่าคำศัพท์ที่เขาให้มาทั้ง 6 คำนั้นเนี่ยแต่ละคำเป็น ความหมายคืออะไร แล้วก็เป็นคำประเภทไหนกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ คำแรกนะครับคำว่า ต้าฉือกวาน ต้าฉือกวานเป็นคำนามนะครับ แปลว่าสถานทูตนะครับ หรือว่าสถานเอกอัครราชทูตนะครับ ข้อ B นะครับคำว่าที่เป็นคำบุพบทนะครับ มีความหมายแปลว่าแทนนะครับ บอกว่าทำอะไรแทนใครนะครับ เราใช้คำว่าที่ ข้อ C นะครับ คือคำว่าจุนโฉเป็นคำกริยานะครับ มีความหมายว่าเคารพรักษานะครับเคารพรักษาอะไรก็คือรักษากฎระเบียบข้อกฎหมายกฎเกณฑ์วินัยแบบนี้นะครับ จะใช้จุนโฉ ข้อ D นะครับเจียนฉือเป็นคำกริยาจะแปลว่าทำอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ถ้าเป็นคำวิเศษมีความหมายว่าอย่างต่อเนื่องอย่างไม่หยุดยั้ง ข้อ E นะครับคำว่าฟู่เจ๋อฟู่เจ๋อเป็นคำกริยาจะมีความหมายแปลว่ารับผิดชอบหรือรับภาระหน้าที่ แต่ถ้าเป็นคำคุณศัพท์จะมีความหมายแปลว่ามีความรับผิดชอบ ข้อ F นะครับคำว่า始终始终เป็นคำวิเศษมีความหมายว่าตั้งแต่ต้นจนจบ始คือใคร始เริ่มต้น ส่วนคำว่าจงก็คือจงเตี่ยนอย่างเงี้ยครับที่แปลว่าจุดสิ้นสุดนะครับ เพราะฉะนั้นรวมกัน始终ก็เลยแปลว่าจากต้นจนจบจากต้นจนถึงปลายนะครับ เมื่อเราดู คำแปลของคำศัพท์หมดแล้วนะครับ เรามาดูโจทย์กันนะครับ ทั้งหมด 5 ข้อวันนี้เราในเทปนี้เราจะดูข้อที่ 1 ก่อนนะครับ เราจะเอาประเภทของคำมาวางเอาไว้ตรงนี้เพื่อให้ดูกันชัดเจนนะครับ ประเภทของคำนะครับสำคัญมากในการทำ part นี้ให้เร็วนะครับ โจทย์ข้อ 1 นะครับ房子的价格降不下来我只好等几年再买了มาดูอันแรกก่อนนะครับ房子的价格房子的价格แปลว่าราคาของ บ้านพักนะครับ สังเกตว่าในวลีนี้เนี่ยวลีก็คือกลุ่มคำนะครับจะมีตัวอักษรคำว่าเตอะอยู่นะครับเตอะเนี่ยนะครับจำเอาไว้เลยนะครับเตอะใช้เชื่อมระหว่างคำนามกับภาคขยายคำนาม หรือที่เรียกภาษาจีนว่าติ้งหยี่เท่านั้น นะครับเตอะเดี๋ยวเราเรียนไปเราจะพบมันจะมี3ตัวมี เตอะตัวปลายเฉาเตอะนะครับแล้วก็เตอะเตอะถูเย่เตอะนะครับหรือตัวตี้ตี้ฟางนะครับแล้วอีกเตอะนึงก็คือตัวเตะอีกที่มีตัวซวงอี้เหรินนะครับตัวเตะเรียกว่าจะต้องนะครับทั้ง3ตัวนี้อ่านว่าเตอะหมด เตอะตัวปลายสาวก็คือเตอะตัวนี้จะพิเศษกว่าคนอื่นคือมันใช้กับคำนามเท่านั้นจำไว้ให้ดีนะครับ ใช้กับคำนามเท่านั้นนะครับคราวนี้ภาคขยายคำนามคืออะไรติ้งหยี่ก็คือส่วนที่มันมาบอกบรรยายลักษณะของนามนั้นๆว่ามีลักษณะหรือมีสภาพเป็นเช่นไรเราเรียกว่า ภาคขยายคำนามนะครับ เราจึงสรุปได้ว่าไอ้เจ้าฝางจือตะเจ้าเกิดตรงนี้มันเป็นนามวลีนะครับเป็นกลุ่มคำที่มีเป็นลักษณะเป็นคำนามนะครับในประโยคนี้มันอยู่หน้าประโยคสุดเลย มันก็ จะทำหน้าที่เป็นประธานของประโยคนะครับ ทำมานะครับคำที่อยู่ข้างหลังวงเล็บคือคำว่าเจี้ยง เจี้ยงแปลว่าตกลงลดลงทำให้ลดลงเป็นคำกริยาครับ คราวนี้ เมื่อเราพบว่าข้างหน้ามันมีประธานแล้วและข้างหลังเป็นกริยาเนี่ยนะครับแสดงว่าประโยคมันครบแล้วประธานบวกกริยาประโยคเนี่ยมันสมบูรณ์แล้วถูกไหมครับ เมื่อประโยคมันสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับตัวประโยคนี้แสดงว่ามันมีภาคแสดงเนี่ยหรือว่าภาษาจีนเรียกว่าเว่ยเนี่ยเป็น กริยา นะครับภาษาจีนเรียกว่าต้งสือเว่ยหยู่จื้อนะครับ คือภาคแสดงของประโยคมันจะเป็นกริยาได้อย่างหนึ่งอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นคำคุณศัพท์ก็คือบอกสภาพนะครับโอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เจ้าวงเล็บเนี่ยมันอยู่ระหว่างประธานกับกริยาจริงๆประโยคมันสมบูรณ์แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องเป็นส่วนขยายเท่านั้น นะครับ มันอยู่ข้างหน้าอะไรมันก็ขยายอันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปขยายกริยาคำที่ขยายกริยาได้มีอยู่ประเภทเดียวก็คือคำวิเศษครับ ซึ่งพอเรามาดูในช้อยทั้งหมดแล้ว6ข้อเนี่ยคำวิเศษเนี่ยนะครับมีอยู่แค่ข้อเดียวเลยคือข้อ F เห็นหรือยังครับว่าทำไมเราถึงได้เอาประเภทของคำมาเรียงเอาไว้ให้ดูตรงนี้เพราะมันใช้ในการทำข้อสอบนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์เราแม่นในหลักการในไวยากรณ์อยู่แล้วเนี่ยเรามองปุ๊บเรารู้เลยว่าข้อ1เนี่ยตอบข้อ F ใช้เวลาเราคิดว่าไม่เกิน10วินาทีเราได้คำตอบแล้ว นะครับอาจจะเป็นข้อ F นะครับข้อนี้นะครับก็จะเป็น房子的价格始终降不下来我只好等几年再买了นะครับอันนี้เราได้คำตอบภายในแค่3วิ10วิ ใช่ไหมครับเอามาทำอธิบายมันก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจอ่ะ ไหนๆอธิบายแล้วก็ทำเอาให้มันโจทย์นี้มันมีประโยชน์ที่สุดนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราจะมาอธิบายทั้งเรื่องของคำศัพท์หรือไวยากรณ์ที่แทรกอยู่ในบทนี้นะครับเราจะได้ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วก็พอเริ่มจำได้หรือเข้าใจเราก็ไปวิเคราะห์โจทย์ได้นะครับโอเค 房子的价格กับคำว่าเจียงเนี่ยเรารู้แล้วเมื่อกี้นะครับเรามาดูข้างหลังปูเสียหลายปูเสียหลายแปลว่ามันไม่ลงมา มันอยู่หลังกริยา มันก็จะเป็นได้ก็คือมันเป็นบทเสริมท้ายภาคแสดงบอกทิศทางคือมันเป็นบทเสริมท้ายภาคแสดงหรือว่าปูอยู่ก่อนแต่มันเป็นประเภทไหนล่ะใน5ประเภทคือมันเป็นประเภทที่บอกทิศทางครับเสียลงหลายมาเสียหลายลงมามาบอกทิศทางการบอกทิศทางมีประโยชน์อะไรครับ ในภาษาไทยเราก็พูดแบบนี้นะครับเรามีบทเสริมท้ายภาคแสดงบอกทิศทางวางไว้หลังกริยาเพื่อบอกว่า ประธานอยู่ตรงไหน เมื่อเราใส่ไปเราจะรู้ตำแหน่งของประธานนะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่าเดินลงมา ถ้าเราพูดว่าเดินลงมาเอ้ยเดินลงมาสิแบบเนี้ยเราโบกมือเรียกเขาเดินลงมาสิแสดงว่าเราผู้พูดเนี่ยเราอยู่ข้างล่างผู้ฟังอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะเราจะรู้ตำแหน่งของผู้พูดและผู้ฟังทันที เรามาลองดูคำว่าเดินลงไป ถ้าเราใส่คำว่าเดินลงไปเนี่ยนะครับ เราก็จะพบว่า อ่ะ เดินลงไปสิแสดงว่าทั้งผู้พูดและผู้ฟังเนี่ยอยู่ที่ ข้างบน ให้เดินลงไปเราบอกใครถ้าคนบอกเดินลงไปสิแสดงว่าอยู่ข้างบนเห็นไหมฮะเราจะรู้ตำแหน่งของประธานและ คู่สนทนาของเรานะครับ เพราะนั้นนี่นะครับ จากไอ้เจ้าบทเสริมท้ายคำว่าเสียไหลลงมาเนี่ยทำให้เรารู้ว่าไอ้房子的价格ราคาของบ้านเนี่ยนะครับ มันอยู่สูงคือมันแพง นะครับ มารู้ตำแหน่งแล้วรู้ว่าราคาของบ้านมันอยู่สูงก็คืออยู่ในตำแหน่งสูงคือมันแพง นะครับ ถ้ามาดูคำว่าจื้อห่าวกัน จื้อห่าวแปลว่าจำต้องนะครับเป็นคำวิเศษซึ่งวิเศษแน่นอนขยายคำกริยา นะครับ บอกว่าประธานนั้นนะไม่เต็มใจทำไม่อยากทำ นะครับอาจจะยังไม่พร้อม หรือยังไม่ อยากทำนะครับหรืออย่างเช่น นะครับประโยคนี้因为疫情我们只好待在家里不能出门因为疫情เพราะว่าสถานการณ์โรคระบาด我们เรา只好จึงจำต้อง待在家里ก็คือบอกว่าอยู่ที่บ้าน不能出门ออกไปนอกประตูไม่ได้คือออกนอกบ้านไม่ได้ นะครับเพราะโรคระบาดจึงต้องอยู่แต่ในบ้านออกไปข้างนอกไม่ได้อย่างเงี้ยเรา ถูกสถานการณ์พรกฉุกเฉินบังคับบอกเราต้องอยู่ในบ้านนะออกไปเที่ยวถูกไหมฮะอันนี้เราจื้อหอ จำต้องนะครับเราไม่ได้อยากอยู่บ้าน แต่เราจำต้องอยู่เราอยากออกไปเที่ยวเราอยากออกไปซิ่งอย่างนี้นะครับ คำถัดมาคือคำว่าจีเหนียน จีเหนียนแปลว่าหลายปีบางคนบอกว่าคำว่าจีเหนียนต้องเอามาดูทำไมอ่ะ มาดูนี้นะครับจีเป็นคำปุจฉาสรรพนามโดยปกติก็คือ what where when who why how ใช่ไหมใครอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่อย่างเงี้ยเป็น หรือเท่าไหร่ how much พวกนี้เป็นปุจฉาคือใช้ถาม แต่พอ มันเอามาใช้เป็นบอกเล่าก็ได้ถูกไหมฮะในภาษาไทยเราใช้ได้ภาษา จีนก็ใช้ได้นะครับมาใช้เป็นบอกเล่า ถ้าใช้เป็นบอกเล่าเนี่ยพวกปุจฉาสรรพนามหมายถึงมันไม่ระบุชี้ชัดเจาะจง เช่นใครๆก็ชอบ ชอบทุกคนเนี่ยไม่ระบุว่าเป็นคนไหนเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคำว่าจีเดิมทีเป็นการถามจำนวนพอมาใช้ในการระบุโดยไม่เจาะจงก็คือว่าเป็นจำนวนที่ไม่เจาะจงว่าเท่าไหร่ มีความหมายว่าหลายนั่นเอง แต่ที่ต้องเอามาอธิบายเพราะว่ามันมีอยู่สองคำนะครับ จีเนี่ยแล้วที่เราเรียนมาเราจะรู้ว่าจีใช้กับจำนวนที่ไม่เยอะเช่นนี้จีซุยเธออายุกี่ขวบมาใช้ถามเด็กใช่ไหม แต่ถ้าถามผู้ใหญ่ก็หนีตัวต้า ต้องเปลี่ยนจีเป็นตัวแหละเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นจีใช้ถามกับจำนวนที่ไม่เยอะเพราะฉะนั้นในอย่างประโยคนี้จีเหนียนเนี่ย มันจะต้องแปลว่าเอาแปลเป็นไทยให้เหมาะที่สุดก็คือ 2-3 ปี จะไม่ถึงกับหลายปีอย่างนั้นถ้าเราฟังคำว่าหลายปีก็จะนึกไปถึงสัก5 ปี 10 ปีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ถ้าน้อยกว่า5 ปี 10 ปีก็ 2-3 ปีประมาณนี้เราภาษาจีนใช้ว่าจี นะครับ และถ้าเกิดมัน5 ปี 10 ปีจะพูดยังไงล่ะมันก็จะไปใช้คำว่าหาวจีเหนียนครับเติมคำว่าหาวเข้าไป หาวจีเหนียนเนี่ยเราก็จะมีความหมายแบบว่า5 ปี 10 ปีคือมันหลายปีอันนี้มันก็จะเยอะกว่า คำว่า จีเหนียน นะครับ ถัดมาเรามาดูคำว่าใจ นะครับใจแปลว่าแล้วค่อย เป็นคำวิเศษแน่นอนว่าไปขยายคำกริยานะครับบอกว่าตอนนี้เรายังไม่พร้อมหรือยังไม่สะดวกที่จะทำก็เลยผลัดไปก่อนผลัดว่าเดี๋ยวค่อยทำทีหลังแล้วกัน หลายๆครั้งก็จะใส่เงื่อนเวลาเข้าไปว่าแบบพรุ่งนี้ค่อยคุยกันปีหน้าค่อยคุยกันอะไรแบบนี้นะครับมิงเทียน ใจชัวแบบนี้นะครับ ตัวอย่างเช่นเมื่อกี้เลยประโยคเมื่อกี้เลย明天再说พรุ่งนี้ค่อยว่ากันกันละกันวันนี้ฉันยังไม่พร้อม นะครับ ตัวอย่างเช่น สมมติแฟนเดินมาโอ้บอกว่าเอ้ยแหวนเพชรที่บอกฉันว่า จะซื้อให้วันนี้ ออกไปซื้ออย่างเร็วๆฉันแต่งตัวรอแล้ว แต่บังเอิญว่าการเงินยังไม่ค่อยพร้อม เราก็เลยบอกว่าผัดผัดไปก่อน คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เก็บตังค์ได้เดี๋ยวเงิน โอนเข้ามาวันพรุ่งนี้เก็บเช็คอะไรอย่างนี้ใช่ไหมบอกพรุ่งนี้ค่อยซื้อละกันก็เลยบอกว่า明天再说吧พรุ่งนี้ค่อยว่ากันกันแล้วกัน ถ้าเช็คออกเก็บเงินได้ก็ซื้อพรุ่งนี้อะไรเงี้ยถ้าเช็คยังออกก็ใจชัวร์ไปเรื่อยๆแล้วกันอย่างเงี้ยนะครับก็จะใช้คำว่าใจนะครับแล้วค่อย นะครับ สุดท้ายของประโยคนี้แล้วคำว่าเลอะ เลอะเนี่ยนะครับ แปลว่าอะไรเอ่ยหลายๆคนบอกเลอะแปลว่าแล้วใช่ไหมเอามาดูกันเลอะไม่ได้แปลว่าแล้วอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เลอะมีใช้ได้สี่อย่างนะครับหนึ่งเลอะบอกการเปลี่ยนแปลงจะแปลว่าแล้วภาษาไทยตรงกับคำว่าแล้ว เปลี่ยนแปลงยังไงอ่ะเช่นบอกว่า เมื่อกี้ ฝนยังไม่ตกเลยฟ้าแจ่มเลยอยู่ดีๆมาฝนตกโคมาบอกฝนตกแล้วเราจะพูดว่าฝนตกแล้วถูกไหมฮะ สองคือบอกว่าเสร็จสิ้น นะครับ เสร็จสิ้นก็คือบอกว่าสิ่งนั้นการกระทำนั้นเนี่ยมันได้เสร็จสิ้นลงไป นะครับแล้วนะครับ ตัวอย่างเช่นเสร็จสิ้นลงเสร็จสิ้นกับอดีตเนี่ยอย่างงงนะฮะเสร็จสิ้นกับอดีตคนละเรื่องกันเลยนะครับเสร็จสิ้นเนี่ยจะไปเสร็จในอดีตปัจจุบันอนาคตก็ได้แต่ถ้าอดีตคืออดีตอย่างเดียวเท่านั้น เสร็จสิ้นจะเป็นคำว่าแล้วนะครับเช่นเมื่อวานนี้ ดูคลิปเราซื้อเสร็จแล้วไปทำอะไรต่อ อันนี้คืออดีต ปัจจุบันก็คือว่าเนี่ยดูคลิปของเราซื้อเสร็จแล้วอย่าลืมไปทบทวนนะอันนี้คือเสร็จสิ้นเมื่อดูคลิปเสร็จแล้วไปทบทวนนะเห็นไหมครับ หรือบอกว่า พรุ่งนี้เนี่ย พอดูคลิปของเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็เข้าไปในเว็บไซต์แล้วไปดาวน์โหลดแบบฝึกหัดมาทำนะ เห็นไหมฮะ เสร็จสิ้นเนี่ยนะมันเป็นคำว่าแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นได้ทั้งอดีตปัจจุบันอนาคต นะครับ ส่วนเราที่เป็นอดีตนะครับอดีตก็จะตรงกับคำว่าไปหรือมาในภาษาไทยมันจะไม่ตรงกับคำว่าแล้วนะครับอันนี้หลายคนเข้าใจผิด อย่างในภาษาไทยที่บอกว่าไปไหนมาไอ้คำว่ามาคำนี้คือบอกว่าเป็นอดีตนะครับ กินข้าวไปกี่ชาม เห็นไหมกินไปบอกว่าเป็นอดีตนะครับกินไปกี่ชามแสดงว่า เราถามถึงว่าที่ผ่านมา ในเหตุในอดีตในเวลาที่ผ่านมาเรากินไปทั้งหมดกี่ชามแบบนี้อันนี้แบบว่าเป็นอดีตจะตรงกับคำว่าไปหรือมาในภาษาไทยไม่ใช่คำว่าแล้ว เป็นน้ำเสียงเฉยๆเช่นว่าดีแล้ว สวยแล้ว อันนี้เป็นน้ำเสียงนะไม่มีความหมายอะไรเป็นพิเศษนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะไม่ได้บอก สวยแล้วคือเมื่อกี้หน้าตาทุเรศแล้วตอนนี้สวยไม่ใช่นะครับหรือเสร็จสิ้นก็ไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่า สวยแล้วคือความสวยของเธอมันได้เสร็จลงไปแล้วตอนนี้เธอไม่สวยแล้วไม่ใช่นะครับ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าอดีตด้วยบอกโอ้ยในอดีตเธอสวยแล้วตอนนี้เธอไม่สวยก็ไม่ใช่อีก สวยแล้วก็คือสวยอะตอนนี้ก็สวยอยู่เป็นน้ำเสียงเฉยๆครับไม่มีความหมายอะไรพิเศษนะครับนั้นแล้วในประโยคนี้บอกการเปลี่ยนแปลงนะครับเช่นตู่เชื่อละรถติดแล้วเมื่อกี้เราอยู่ในออฟฟิศมองลงไปที่ถนนเมื่อกี้รถยังไม่ติดเลยพอใกล้4 โมงโอ้ยรถติดแล้วจะกลับบ้านแล้วรถติดโอ้อย่างเงี้ยนะครับ ฟาซาวละ เป็นไข้แล้ว แหมแต่งตัวอย่างดีเลยไปห้างขับรถไปถึงห้างปุ๊บจอดรถจะเดินเข้าห้างเขาสแกนหน้าผากปี๊ดเขาบอก 37.6 ค่ะ เกินมาแค่จุดหนึ่งนะบอกเข้าไม่ได้นะคะคุณเป็นไข้แล้วเราบอกเฮ้ยเมื่อกี้ฉันยังสบายอยู่เลยตอนออกจากบ้านมาฉันก็วัดก่อนมาขับรถมา แต่เข้าห้างไม่ได้ นะครับ ยืนไปสักพักหนึ่งโอเคปี๊ดอีกทีหนึ่งโอเคลดลงแล้วเมื่อกี้เดินตากแดดมาเลยตัวร้อนขึ้นมาหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับเคยเจอไหมเราเคยเจอนะครับเหตุการณ์แบบนี้ โอเค ในประโยคนี้เนี่ยนะครับ房子的价格降不下来我只好等几年再买了ใส่เลยตรงที่บอกว่าก่อนหน้านี้ตัดสินใจว่าจะซื้อบ้านคือจะซื้อในปีนี้แต่ดูแนวโน้มที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆปีที่ผ่านมาตอนแรกแบบว่าอีกสัก2ปีค่อยซื้อและวันนี้เป็นวันที่ครบ2ปี เสร็จแล้วบอกโอ้โหราคามันไม่ลงมาเลย คงต้องเปลี่ยนแผนแล้วมีการเปลี่ยนแปลงแล้วเปลี่ยนแผนที่จะซื้อในปีนี้เป็น รอไป 2-3 ปีแล้วกันแบบนี้นะครับ โอเค房子的价格始终降不下来我只好等几年再买了นะครับ ราคาบ้านตลอดเวลาที่ผ่านมาไม่ลดลงมาเลยฉันจึงจำต้องรอไปก่อนสัก 2-3 ปีแล้วค่อยซื้อก็แล้วกัน โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็น โจทย์ข้อที่1ก็ เฉลยและอธิบายจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ตามดูในโจทย์ข้อที่2จาก5ข้อของซีรีส์นี้ได้นะครับในคลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ